่อยเห็นคอมเมนต์นึงบอกให้ข่อยเอาวิธีเลือกเอาแนวพันธุ์มาคุมงให้่เบิ่งมื้อนี้ก็เลยจะเอาวิธีเลือกแนวพันธุ์มาคุงใหม่ทุกคนเบิ่งนํากันแต่ว่าคอยเลื่อนหาคอมเมนต์นั่นบบเห็นเลยเนาะมื้อนี้ก็เลยจะมาต่อเป็นวิดีโอนี้เลยคือวิธีเลือกเอามาคุงนี่นะเขาจะู้จักเ้ยทุกคนว่าเม็ดแต่มันเป็นเม็ดผูเม็ด้มันเป็นเม็ดตัวแม่นะคือวิธีแยกเพศมาคุงนี่เขาจะไปแยกเวลาที่เขาปลูกลงดินแล้วก็รอมันออกดอกก่อนเด้อเขาจึงจะสามารถแยกเพศมันได้ถ้าเขาเบิ่งเม็ดแบบนี้นะมันบ่สามารถผูได้ แม่หมักุ่ซุกมาข่อยกะจะพาเครื่งแบบนี้เลยทุกคนและข่อยกะจะเลือกเอาในหมักุงนเนาะจะเอาเบิดทุ่งเม็ดทุกในมาเลยเดอ้อดี๋ยวฮราจะมาขัดเลือกเอาอีกเถื่อนึงะนะหลังจากที่ได้เม็ดมาแล้วข่อยกะจะเอามาใส่น้ำแบบนี้เลยทุกคน แลวข่อยกะจ้าคนก่อนเดินเลยเมดย็ดไดที่มันพูนะข่อยจะตักออกเลยแต่คือจะเลือกเอาแต่เมด็ดที่มันจมน้าเนาะทุกคนเพราะว่าเมด็ดที่มันจมน้ามนะมันจะเป็นเมด็ดที่มันสมบูรณ์เลยกับมันจะแตกดีเวลาทเทาไปก้าหนะหลังจากที่เทาเอาเลือกเมด็ดที่มันจมน้าแล้วพากระจะมาบีบเอาเปลือกมันออกแบบนี้เลยทุกคนพยายามเอามือย่องเอามือบีบหรือว่าเอาไปใส่แง็งได้เาะทุกคนเหตุวิธีใดก็ได้ให้เปลือกอ่ทาทั้งนอกมันอ,ออกให้มันเหลือแต่แก่นหละทุกคนเมื่อเอา เอาเปลือกข้างนอกมันออกมดเลยค่ะจะเอามาล่างน้ำอีกเท่อหนึง่งเพื่อจะบอยหมันเป็นเมือกลายน้อทุกคนหลังจากที่เอาเปลือกมันออกก็จะได้เม็ดมะขุ่งงามๆแบบนี้เลยแล้วเอากระจะนําไปตากเลยเลยทุกคนวิธีตากมะขุ่งเอาก็จะพึ่งเส่ลุมไปเลยทุกคนเบาๆเอาไปตากแดดเถอสาม,มารถปะไว้ตำโฮมปกตบิบนที่มีอากาศถ่ายเทได้เลย